ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เซียนเอ๋อนะครับหนีเมียมาหยอดสล็อตอีกแล้วนะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็เซียนเอ๋อจะมาลองเล่นเกมนี้นะจ๊ะชื่อภาษาอังกฤษว่า Fortune God หรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเทพเจ้าที่ทุกคนรู้จักกันดีคือเทพเจ้าชัยสิงเอียนะเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองนะครับ วันนี้เซียนเอ๋อก็ มีงบมาที่ 1,041 บาทนะ ก็ก่อนอื่นแล้วนะ เซียนเอ๋อก็ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะติดตามช่องของเซียนเอ๋อด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดนะก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้เซียนเอ๋อนะ ในการเล่นเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนเอ๋อในการเล่นเกมด้วยนะฮะ ก็วันนี้เบ็ดต่ำสุดอยู่ที่3บาทนะ เซียนเอ๋อก็ไม่เอาวันนี้ ใส่9บาทไปเลยนะหมุนไปเลยไม่ต้องรอจ้ะ ไม่ต้องรอช้านะยาวไปเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็ สวยงามนะจ๊ะ มาแล้วครั้งแรกนะ แล้ววืดไป 3-4 ไม้แรกนะคุณผู้ชม ยาวไปครับยาวไปกดเอาเองนะฮะกดเอาเอง ยังไม่ออโต้นะจ๊ะ เกมนี้ก็ไม่มีการซื้อฟีเจอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ จ้ะ สวยงามครับหมุนซ้ำนะจ๊ะ ยาวไปนะเราได้ก้อนทองนะเทพเจ้าลงมานะฮะเอาสวยๆนะไม้นี้ โอ้โห เทพเจ้ามาจุตินะฮะเมื่อกี้มาจุตินะ สวยเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม ไปกันต่อ เฮ้ย ลดลงอย่างไวนะคุณผู้ชม <laughs> คือลดไวแท้ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆนะเอาเอสวยจ้ะ เอาไป อาตีน้อย2ตัว ตีกองดีๆนะลูกนะ ขอให้เฮียดีๆหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหพี่น้อง2บาทว่าอย่างนั้น6บาท โอเคสวยจ้ะ อ้าวไปนะไปนะ ก็ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะคุณผู้ชมมาลองเล่นดูนะ ก็ดูท่าทางจะเข้าดีนะขอก้อนทองลงมาหน่อยนะ ก้อนสีทองเราจะลงมาไหม โอ้โห โคตร โคตรถูกเลยนะ ดูดิ ตัวคิวได้3บาทนะคุณผู้ชม มันต้องต่อกัน5แถวนะถึงจะสวยนะ ถึงจะแบบแตกหนักๆนะคุณผู้ชม สัญลักษณ์ต่างๆ ถึงจะร่ำรวยนะฮะ ประทัดอย่างนี้นะ หัวสิงโตอย่างนี้นะ มา ไปสวยๆจ้ะพี่น้องโอ้โห อะไรเนี่ย ซ้ำสวยๆหน่อย โอ้ตัวหนังสือเยอะไปคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นหัวกะโหลกเนี่ยถ้ามันเป็นตัวเนี้ย ผมเรียกไม่ถูกนะไอตัวแดงๆอ่ะลูกกลมๆเนี่ย โอ้ยอย่างนั้นงามเลยนะ โอ้โหเบ็ด9 บาทลงอย่างเร็วนะ24 บาทเว้ยช็อตนี้เว้ย เฮ้อ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มาอย่างนี้บ่อยๆก็ดีนะฮะ เสียดาย โคมไฟนะโคมไฟเพราะว่ามันน่าจะเป็นโคมไฟของคนจีนนะ สีแดงๆนะฮะ เอาแล้ว เอ้ย หมดลงอย่างรวดเร็วคุณผู้ชม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะโอ้โห บันเทิงเริงใจเลยนะฮะ เอาสวยจ้ะ5 ใบเหมือนนะ รู้แล้วจ้ะรู้แล้ว ก็มาบ่อยๆสิจ๊ะโอ้ยขาดช่องแรกช่องเดียวนะ โอ้โหก้อนทองของเรา ไอ้ก้อนทองของเราไม่มานะฮะ ผ่านไปผ่านมาลงมา2 ทีเองนะฮะ เว้ยเหลือ600แล้วเว้ยเฮ้ย ลดเบียดดีกว่ามั้งเนี่ย6 บาทดีกว่ามั้งคุณผู้ชม auto ดีกว่า เกียดหมุนละอ่ะ30 หมุนแล้วกันครับ auto ไปนะฮะเอ้ยสวยสวยสวย แนวนอนนะฮะรางวัลก้อนโตเรามาแล้วคุณผู้ชม ถ้าลงมาอย่างนี้ก็แจ่มนะ57 บาทอู้เยอะจังเลย โอ้ยดีใจจัง <laughs> สวยๆมาอีกตัวนึงโอ้โห สวยคุณผู้ชม พอลดเบ็ดนะแหม95 บาทนะครับรางวัลเมกะของเรานะ ไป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  โอ้โหหัวสิงโตมาด้วยคุณผู้ชมดีนะช่องแรกไม่มี เสียดายจังอะ โอ้โห โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย วิ่งไปไม่มีหยุดโอ้โหซุปเปอร์แล้วคุณผู้ชม229 บาทนะครับ โอ้โหเงินทองไหลมาจริงคุณผู้ชม โอ้โห สวยสวยสวย เอาทุนเรากลับมาที่ 1,000 แล้วนะคุณผู้ชม เอาไปอีกนะ auto ไปเลยนะ โอ้โหถ้ามาอย่างนี้ดีนะฮะ ทั้งก้อนทองทั้งเทพเจ้าลงมาพร้อมกันนะฮะ จะเป็นวายนะฮะแนวตรงนะแนวตั้งนะกับแนวนอนนะคุณผู้ชม เอาไปเรื่อยๆจ้ะ ขอช็อตแบบเมื่อกี้อีกสักทีหนึ่งสิ โอ้โหอย่างงดงามเลยนะฮะเมื่อกี้หมุนไป 4-5 ไม้นะ auto เรา เข้าซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ดูดคืนอย่างรวดเร็วนะครับผม แหม่ ได้มาเมื่อกี้เองนะพี่ ไอ้หนู อาตี อาตีเรียกหน่อยเรียกหน่อยตีกองเรียกดีหน่อยชิงฉับชัว เฮ้ย ประทัดนะประทัดมาแล้ว ทัดมา32 บาทนะฮะขาดไปตัวเดียวนะ ไม่งั้น5ใบเหมือนเลยนะฮะ ไป ไปเร็วเร็วเร็วเหลือ10ไม้แล้วนะจ๊ะ มันไม่ไปไหนมาไหนทันทีแล้วเนี่ย เอาอีกแล้ว เอาเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับท่านไปไหนจ๊ะ โปรดลงมาจุติ ให้ลูกให้หลานเดี๋ยวนี้ ให้ไวจ้ะ บาทเดียวโอ้ย มาแล้วเว้ย โอ้ท่านมาจริงๆครับมาที่สี่แนวโอ้มาแนวตั้งเหรอโอ้โห เอาสวยอย่างนี้แหละ โอ้ทั้งมาแนวตั้งและแนวนอนนะผู้ชม ปฏิโท สวยจริงๆนะฮะท่านลงมาจริงๆนะ ต้องเรียกท่านลงมานะฮะ รางวัลเมกะนะฮะ154 บาทคุณผู้ชมยังอยู่นะ ขอเป็นตัวสวยๆนะโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหคุณผู้ชม เฮ้ย เป็นไปได้ ซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห137 บาทนะฮะ โอ้โห เชิญครับเชิญท่านหมุนซ้ำอีกทีนึง ขอสัญลักษณ์สวยๆโอ้ไม่เอาเนี้ยโอ้โห เบาไปฮะเบาไป ขอแบบประทงประทัดอย่างนี้ได้ไหมฮะหัวสิงโตอย่างเงี้ย นะ เอาเหลือสามเหลือสาม ยังอยู่ไหมโอ้โหไปซะแล้ว เนี่ยมาทำไมมาตอนนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเสียดายมาก โอ้โหเสียดายจริงๆครับเมื่อกี้ นะกำไรเราได้มาที่300 บาทนะท่านผู้ชมตอนนี้ เอาออโต้ไว้อีกสักทีหนึ่งครับผู้ชม โอ้ถ้า bet สูงๆนี้มันไม่ออกนะคุณผู้ชม ผมลด bet ลงมานะจาก9 บาทเป็น6 บาทนะฮะ โอ้โห เชิญท่านจุติจากเทพจ๋า องค์เทพเจ้า โปรดจุติลงมาช่วยลูกหลานนะจ๊ะ เรียกท่านแล้วนะท่านจะมาหรือไม่มานะท่านลงมาบ่อยอาจจะเหนื่อยก็ได้นะ โอ้โห30 บาทนะครับ สวยทีเดียวนะ ไปจ้ะอาตีจ๋า รัวรัวเรียกเทพเจ้าลงมาลูก ก้อนทองก็ได้ ถ้าท่านไม่มานะ เป็นอย่างไรโอ้โหอีกแล้ว ไม่ครบ5ตัวนะฮะ ก็ยังถือว่า ได้อยู่เมื่อกี้ วืดไปอีกแล้ว ตี ตังรถแล้วตี เหลือ10ไม้นะฮะท่านจะมาไหมฮะ ขอสักรอบหนึ่งนะฮะขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ พอให้มีกำไรโอ้โหประทัดเราไม่มา เหลือ6แล้วครับคุณผู้ชม เอานับถอยหลังอ่ะ5ละ ยังไง มาแล้วโอ้ท่านมาช่วงปลายๆนะฮะ ขอมาอีกท่านมาอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ โอ้ท่านอุตส่าห์ลงมา ไม่มีตัวเชื่อมฮะ ท่านดันมาแนวตั้งข้างหลังนะฮะ ก็เลยโอ้โหวืดไปเลยนะฮะ โอ้ยยังกำไรอยู่คุณผู้ชม ขึ้นดีไหม อ่ะไม่ขึ้นดีกว่าคุณผู้ชม เอา50ดีกว่านะ ไปครับ จัดไปกันเนี่ย ยาวๆไปเลย นะ50หมุนนะท่านจะมาหรือเปล่า ขอให้ท่านลงมาสัก2ครั้งนะฮะ เพื่อความร่ำรวยนะจ๊ะ โอ้ยให้ตัวหนังสือเนาะ เอาแบบแจ่มๆได้ไหมฮะเอาแบบแจ่มๆได้ไหมฮะ เอาแบบแจ่มๆจันได้ไหมฮะ โอ้โห ยังไงล่ะทียังไงล่ะเนี่ยตี อาตีอาตีให้โชคหน่อยนะอาตี โอ้สวยนะสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่16 บาท นะถึงแม้จะเป็นคนละตัวนะเราไม่ว่ากันนะฮะ ขอแต่ว่ามาบ่อยๆมาบ่อยๆไม่ให้ขาดทุนนะฮะ ไปลูกตีจ๋า อาตีน้อยนะอาตีน้อย โอ้โหไปอยู่ข้างหลัง เอาตี แนวนอนไหม ถ้าแนวนอนอย่างนี้ชอบเลย สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ อ่ะหมุนซ้ำไปครับหมุนซ้ำไป ขอสัญลักษณ์สวยๆ โอ้ทำไมมีตัวหนังสือวะเนี่ย อย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะโอ้ไปซะแล้ว โอ้โหท่านมาแป๊บเดียวเอง นะเราก็ยังมีกำไรนิดหน่อยนะฮะ ยังพอประคองไปได้นะครับ มาอีกแล้วเอานอนนอนท่านนอนเว้ยท่านนอนเว้ย นอนไหม สวยอย่างนี้ฮะสวยอย่างเงี้ย สวยงามนะฮะ55 บาทนะครับ แหมยังพอไปต่อได้นะ อย่าเพิ่งหมดไปท่าน สวยๆโอ้ยเปลี่ยนตัวหนังสือ โอ้ผมว่าหมดแล้วแหละท่านไปแน่นอนฮะอย่างนี้ โอ้ยกำลังมาดีๆเลย ท่านอุตส่าห์ลงมา2 รอบนะฮะ เรียงไม่สวยนะเมื่อกี้เรียงไม่สวยนะ ตัวสวยๆดันมาช่วงหลังนะครับ โอ้ยืนฮะ ยืนอย่างนี้ก็ได้อยู่ครับได้เคนะฮะ หมุนซ้ำไปครับ เป็นอย่างไรโอ้โห ไปแล้วท่านไปแล้ว เอาลงมาอีกท่าน ทั้งนอนทั้งยืนท่านแบบไหนก็ได้ฮะท่าไหนก็ได้ฮะ ขอสวยๆนะ ขอกำไรให้ลูกหลานหน่อยนะ พอจะได้ไปเล่นเกมอื่นต่อนะครับ เอาไปไปไปตี โอ้โหทำไมไม่มาตอนท่านอยู่วะ นะตอนวายมาตอนท่านลงมานะไม่มานะตี อ๋อไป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  อ่ะเชิญนะจ๊ะท่าน เชิญท่านเทพจุตินะจ๊ะ มาไม่มาคุณผู้ชม โอ้มาเว้ย โอ้ท่านมาแบบยืนนะฮะ สวยงามนะ30 บาทครับผม เอาหมุนซ้ำไป สวยๆดิ โอ้โหได้อยู่ครับได้อยู่ครับนิดหน่อยฮะ10 กว่าบาท13 บาทนะฮะ เอา10 ไม้สุดท้ายตี เดี๋ยวเฮียจะไปแล้ว มาไม่มาตีโอ้มาเว้ยยืนเว้ย ท่านมาแบบยืนนะฮะ ก็หมุนซ้ำไปนะฮะ เอ้ามาอีกเว้ยเฮ้ย มาแล้ว แบบยืนและแบบนอนนะฮะคุณผู้ชม มาลุ้นกำไรอย่างเดียวแล้วคุณผู้ชมทีนี้ ต้องมีกำไรแล้วฮะทั้งยืนทั้งนอนอย่างนี้นะต้องเต็มหน้าจอแล้วไหม มันต้องอย่างนี้ครับท่าน เฮ้ย มาขออีกทีหนึ่งครับขออีกทีหนึ่งนะ ขอกำไรทัก300 400 500นะครับผม ไปแล้วโอ้โห ได้มา400นะผู้ชม ไป สวยตี สี่ไม้สุดท้ายนะ มาท่านจุติหน่อย เอาสวย อีกสองไม้ เป็นอย่างไร เอาครั้งสุดท้ายตี โอ้โหไม่มาคุณผู้ชมนะ ก็ เอาทุนมา 1,000 เท่าไหร่นะ29 บาทเหรอผมจำไม่ได้นะ ก็ได้กำไรมัน400นะคุณผู้ชม ก็พอได้ไปต่อเกมต่อไปนะเซียนเอ๋อคิดว่า พอดีกว่านะฮะเอาไว้เล่นเกมอื่นต่อแล้วกันนะครับก็เก็บสะสมกำไรไปเรื่อยๆนะ ไม่โลภนะฮะไม่โลภ โลภทีไรหมดทุกครั้งนะก็ ถือว่าโอเคอยู่นะเกมนี้นะฮะก็ เข้าดีอยู่เข้าดีอยู่นะเทพเจ้ามาบ่อยนะฮะ ก็ยังไงก็ ชอบคลิปของเซียนเอ๋อนะฮะก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซียนเอ๋อด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เซียนเอ๋อไปเล่นเกมไหนนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะในคลิปของเซียนเอ๋อที่ลงไว้นะฮะ ก็วันนี้เซียนเอ๋อขอตัวไป พักผ่อนและยังไงเดี๋ยว เซียนเอ๋อมาเล่นใหม่นะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ